ทำไมคำฟ้องมีคำมีทั้งคำว่าพันตำรวจโททักษิณหรือนายทักษิณทำไมต้องมีสองอย่าง ทั้งที่ทุกวันนี้นายทักษิณ ไม่มียศทางตำรวจแล้ว ประเด็นนี้เนี่ยมันเป็นเงื่อนแง่กฎหมายยังไงนะครับ เพื่อความกระจ่างเชิญเชิญท่านนาเคนชี้แจงประเด็นนี้นิดหนึ่งครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ กรณีที่ทางอัยการ ยื่นฟ้อง นายทักษิณหรือพันตำรวจโททักษิณเป็นจำเลยสาเหตุที่ต้องมีชื่อพันตำรวจโททักษิณ เป็นคำนำหน้านามอยู่ด้วยเนื่องจากว่าในขณะเกิดเหตุในคดีนี้เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พันตำรวจโททักษิณยังไม่ได้ถูกถอดยศ เพราะฉะนั้นตัวของพลตำรวจโททักษิณเนี่ยในขณะที่กระทำผิดยังมียศนำหน้าคือพันตำรวจโท เพราะฉะนั้นขณะที่ฟ้องคดีเพื่อให้รู้ว่าเป็นการที่ถูกตัวแน่นอนของผู้ ต้องหาว่าเป็นผู้กระทำผิดในขณะเกิดเหตุก็จะต้องใส่ยศในขณะนั้นเข้าไปด้วยแต่ถามว่าการที่ใส่ยศเข้าไปในขณะนี้จะทำให้ฐานะของคุณทักษิณมีฐานะกลับมาเป็นพันตำรวจโทอีกหรือไม่คำตอบคือไม่มีนะครับ ถือทำให้ถูกต้องตรงกับช่วงระยะเวลาวันเกิดเหตุในคดีนี้เพียงเท่านั้นครับ
ครับ